Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ศิรินะคะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูไก่ตุ๋นมะระนะคะ ก็ ก็เป็น เมนูพื้นๆบ้านๆนะคะ วันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะ เราก็แค่มาทำ มะระตุ๋นไก่ ง่ายๆนะคะ สิ่งแรกเลยนี่ค่ะมะระ มะระจีนนะคะมะระจีนนะคะ แล้วก็ต้นหอมขึ้นช่าย รากผักชีกระเทียมพริกไทย เกลือ ผงปรุงรสดีแล้วก็ตามด้วยไก่ ไก่ก็ใช้ไก่น่องติดสะโพกแล้วก็ปีกบนนะคะ แค่นี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดู วิธีการทำนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปติดตามชมค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มาดูนะคะเราต้มน้ำไว้ก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ พี่ศิริก็ต้มน้ำไว้แล้วนะ น้ำก็เริ่มเดือดใช่ไหมคะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว พอน้ำเริ่มเดือดนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะใส่ ตัวนี้เป็น พริกไทยกระเทียมรากผักชีลงไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่ต้องเอาละเอียดนะคะเราก็บุบแค่พอหยาบ นะคะ ก็ปล่อยให้ น้ำ ตุ๋นเอาเครื่อง สมุนไพรนี้นะคะกระเทียมพริกไทยเนี่ยให้ ออกรสชาตินะคะให้ออกรสชาติซะก่อน ฝาไว้ก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำที่ ต้มมาไว้นะคะให้ตุ๋นกระเทียมพริกไทยนะคะ ต้มกระเทียมพริกไทยก็เดือดแล้วใช่ไหมคะ เดือดแล้วเราก็จะนำ ไก่นะคะไก่เนี่ยเราหั่นแล้ว ก็ล้างเกลือเรียบร้อยสะอาด เราก็ลวกน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะคะ แล้วเราค่อยนำมานำมาต้มนะคะ ลวกน้ำทิ้งไปก่อนหนึ่งน้ำ นะคะ พอเราใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะเพื่อน ก็เติม เติมเกลือ เติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนนะคะ เกลือไปหนึ่งช้อนเสร็จแล้ว ก็ ใช้ซีอิ๊วนะเพื่อน ใช้ซีอิ๊วขาว นี่นะหนึ่งทัพพี นี่นะคะ ใช้ซีอิ๊วหนึ่งทัพพีซีอิ๊วขาวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะแต่งสี ก็ใช้ซีอิ๊วดำด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่ใช้ซีอิ๊วดำ แต่เราเติมซอส เติมซอสแม็กกี้ลงไปหนึ่งทัพพี เพื่อสีสันนะคะ เราใช้ซอส คือเราทำ ทำทานกันเองนะเพื่อน เราไม่ทำขายเราก็ไม่ต้องแต่งสีให้เข้มข้น เอาเท่านี้พอ เพราะวันนี้ก็ ไม่ได้ครบเครื่องนะ ไม่ได้ครบเต็มสูตร เพราะไม่มีเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้ยาจีนอะไรเลยนะคะ เอาแบบตุ๋นบ้านๆธรรมดา เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะเพื่อน รอให้ไก่ตุ๋นไปจนถึง สามสิบ นาที เดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำซุปก็เดือด เดือดอย่างแรงนี่ค่ะ เราก็จะใส่มะระลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าฟองนี่เราออกก่อน เราค่อยๆช้อนฟองออกก่อน นะคะ เพื่อน้ำซุปจะได้ไม่ไม่ขุ่น เสร็จแล้วก็ใส่มะระนะคะ นี่มะระที่เราหั่นเอาไว้นี่นะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไป พอใส่มะระแล้วเรารอให้ พอหม้อน้ำซุปเดือดใช่ไหมคะ เราก็จะลดไฟเป็นไฟกลางนะคะเพื่อนๆ เราก็จะลดเป็นไฟกลาง ลดเป็นไฟกลางก็ใช้เวลาตุ๋นสามสิบนาทีนะคะสามสิบนาที เดี๋ยวต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะพอดี วันก่อน อี พี ที่แล้วมันมีเกี๊ยมฉ่ายเหลือ ใส่ลงไปพร้อมกันกับมะระจะได้ตุ๋นให้นิ่มอร่อย ปิดฝาไว้ตุ๋นครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ ครึ่งชั่วโมง ใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆใช้ไฟกลาง กลางตุ๋นไปแล้วเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเราก็มาตามดูนะคะเพื่อนๆนี่เราก็มาดู ผ่านไปสามสิบนาที นะคะเราก็มาดู ไก่ตุ๋นมะระเราหน้าตาก็ออกมา สวยงามค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราซูมให้เพื่อนๆดูนี่ ตาเป็นแบบนี้ ค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ไก่นิ่มแล้ว เนื้อมะระก็นิ่มแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ยใสๆเงี้ยนิ่มแล้ว รสชาติก็ เรียบร้อยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูไก่ตุ๋นมะระ นะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ สูตรนี้ก็ทำกินบ้านๆนะคะ เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อนๆ เพื่อ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ครัวพี่ศิริก็จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีนะจ๊ะสุดท้ายเราก็ใส่ตรงนี้เลยนางเอก ขึ้นฉ่ายค่ะเพื่อนๆใส่ขึ้นฉ่ายลงไปให้ดูสละสลวยสวยงาม ปิดไฟ นะคะพร้อมเสิร์ฟไปค่ะเพื่อนๆใครหิวก็แวะมาที่ครัวพี่ศิริเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวยงาม